อ่าถัดไปนะคะ หนึ่ง กราบสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกันนะคะวันนี้นำสูตรนะคะวินบนไหลยาวนะตอนนี้มาเลยนะคะเทสสูตรมาแล้วนะคะว่าเข้าดีที่สุดนะคะหรือเพื่อนๆจะลองเอาไปรีเมคใช้เป็น สูตรอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะกับเทคนิคง่ายๆนี้เนาะ อ่ามากันเริ่มสอนสูตรกันได้เลยนะคะ ยึดผลของหนึ่ง สอง สามของตามใจเนาะ ใช้หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะนำมาบวกกันนะคะแล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่ง ศูนย์ เป็นห้าเป็นหกนะคะ นับไปนะคะแปดตัวหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ อ่าเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ สองสามเข้าบนเนาะ ติ๊กถูกไว้เลยเนาะ อ่า ถัดไปนะคะสองบวกสามนะคะสี่สิบสี่มาเล่นสี่สิบห้านะคะสองบวกสามเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะหกก็นับไปนะคะแปดตัวเหมือนกันหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะคะ อ่าและที่สำคัญนะคะอย่าลืมติดเบิ้ลไปด้วยนะคะเพื่อนๆวิธีการเล่นนะคะ กดสองตัวบนนะคะกดกลับนะคะวิธีการเล่นบนวินบนไหลยาวเนาะ อ่าตัวนี้นะคะสองหกเข้านะคะโอเคนะคะหกกับสอง อ่าถัดไป ใช้สี่สิบห้าไปเล่นสี่สิบหกนะคะ หก บวกสองเป็นแปดนะคะบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสี่หกเจ็ดแปดเห็นไหมหกเจ็ดแปดห้าหก เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะหนึ่งสาม เห็นไหมมันแอบออกล่างด้วยนะเพื่อนๆก็สามารถนะคะถ้าเกิดมันเราเทสสูตรแล้วนะคะมันไม่ออก มันไม่ออกบนเราก็รีเมคไปเล่นเป็นล่างได้เหมือนกันนะคะวินนะคะ จะลดความเสี่ยงเยอะกว่านะคะและที่สำคัญอย่าลืมติดเบิ้ลด้วยนะ อ่าถัดไปนะคะ หนึ่งบวกสามนะคะเป็นสี่บวกกับอีกหนึ่งนะคะบวกเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งคงที่นะคะเป็นห้าเนาะสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองเราใช้หลักหน่วยด้านหลังนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าให้ติดเบิ้ลด้วยเข้านะคะเก้าเก้าเบิ้ลนะคะสวยงามเลย โอเค ถ้าเกิดบางคนนะคะเทคนิคง่ายๆนะคะถ้าเกิดเจอเบิ้ลแบบนี้นะคะ ในรอบเบิ้ลตัวนี้นะคะหยุดเล่นไปก่อนสองรอบนะคะตัวนี้คือหยุดเล่นไปก่อนสองรอบนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากเล่นนะคะก็ใช้เทคนิคสูตรเหมือนเดิมนะคะ หยุดเล่นไปก่อนสองรอบนะคะแล้วก็มา ไม่ใช่สิอ่าถูกต้อง หนึ่งกับตัวนี้คิดมาเป็นสองแล้วก็สามารถมาใช้ตัวนี้นะคะเป็น เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสอง เป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบก็เป็นสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด อ่า ตัวนี้เข้าไหม เข้านะคะหนึ่งสี่เข้าเนาะ เล่นมาได้เบิ้ลหยุดเล่นรอบถัดไปนะ ตามนี้หยุดเล่นนะคะ อ่าถัดไป เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง บวกสี่เป็นห้าเป็นหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะสามหนึ่งเข้าเนาะ ตัวนี้นะ อ่าถัดไปนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ บวกอีกหนึ่งเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ อ่า หกสองเข้านะจ๊ะ โอเค ถัดไปนะคะ หกบวกสอง เป็นแปดนะคะบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก รอบนี้ บินบนนะคะผลที่ออกก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สองเข้านะจ๊ะสวยงามจ้าถัดไปศูนย์บวกสองเป็นสองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ผลที่ออกคือหก เก้า หก เก้าถูกไหมเอ่ย ถูกเข้าไป งามเวอร์อีกแล้วทีนี้นะคะ ถัดไปก็คือเก้าบวกหกนะคะ เป็นสิบห้านะคะสิบห้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะ อ่า ผลถัดไปนะคะออกห้าหนึ่งนะคะไม่ถูกนะคะไม่ถูก ไม่ถูกเนาะไม่ถูกก็เว้นไว้นะคะขอเว้นไว้แล้วกันเนาะเราจะได้ไม่งง หลุดหนึ่งรอบไม่เป็นไรนะคะรอบถัดไปนะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่เนาะ อ่าผลที่ออกก็คือเก้าหนึ่งบนนะคะ โอเคเข้าไปสวยงามนะคะเก้าหนึ่งนะจ๊ะ ถัดไปเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะคะเหมือนเดิมนะคะหลักสิบบนนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ เข้าไหม ไม่เข้านะคะรอบนี้ก็หลุดอีกเหมือนกันหลุดเว้นวรรคนะคะแล้วก็มาเล่นอีกรอบถัดไป ทบนะคะ อย่าลืมทบนะคะ ถัดไปนะคะ เก้าบวกสี่ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะใช้หลักหน่วยนะอย่าลืม ตัวนี้เบิ้ลออกร่างไม่เป็นไร เราไม่ได้เราลืมดูไปต่อก็คือหลุด หลุดเหมือนเดิม หลุดในรอบนี้ หลุดหลุด มาอีก สองบวกหนึ่งเป็นสาม สาม สี่ ห้า หก อ่ะสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกเพิ่มอีก หนึ่งเป็นสี่ สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะคะวินแปดตัวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเรามาดูผลนะคะผลในรอบที่ห้าสิบแปดนี้นะ ผลในรอบที่ห้าสิบแปดนี้นะคะ มันจะโดนหรือเปล่า ผลที่ออกคือสามสี่ห้านะคะ สามสี่ห้าสองสี่ สาม สี่ห้า ทับสองสี่อ่ะมาดูกัน ถูกไหม อ่าเข้านะคะสี่ห้าเนาะ จับทบมาเลยนะคะ เหมือนตามที่เคยบอกนะคะจับทบมาได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าแถมอีกหนึ่งรอบนะคะ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ เก้า เก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้คือรอบที่ห้าสิบแปดเนาะห้าสิบแปด เราก็จะไปดูผลรอบที่ห้าสิบเก้านะคะห้าสิบเก้าตัวเนี้ยที่เรานำไปเล่น จะเข้าหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะขอดูผลแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ห้าสิบเก้า แปดเจ็ดแปด สี่สอง แปดเจ็ดแปด สี่สอง หลุดเป็นที่เรียบร้อยหลุดอีกแล้ว หลุดก็คือหยุด ตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะ เทคนิคที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เล่นวันละสิบรอบพอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเข้ากี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเห็นไหม เข้าสิบรอบหยุดนะคะ เลขจะเดินดีประมาณสิบรอบหยุดแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นอีกนะคะ หรือใครไม่อยากคิดเองนะคะ ไม่อยาก ปวดหัวนะคะ ก็สามารถมาเข้ากลุ่มแนวทางตัวนี้ได้เลยนะคะ มีแอดมินนะคะ วางเลขให้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ จนถึงรอบสุดท้ายนะคะ ตีสามนะคะ และที่สำคัญวางแนวทางทุกหวยทุกหุ้นให้ฟรีนะเพื่อนๆ สามารถเข้าฟรีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนำสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ